สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำต่ออีกงอมาเอก
เที่ยวบินที่ นำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
ใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ ยู ไม่ต้องพูดอะไรมาดูเลยปะ <laughs> รีบไปปะ
เลยเหรอ
คือไม่คือเอาจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยคือรันอ่ะดูไปแล้วไงดูไปแล้วหลายรอบด้วยแต่นี่ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเกิดจากนางคนไม่ได้แล้วนางก็แบบดูไปก่อนใช่ปะ
พี่ทีน่าเรายังไม่ได้พูดเลยว่าวงอะไร
เออนั่นน่ะสิเนาะวงอะไรอ่ะ
นั่นก็คือวง ENHYPEN นะคะกับเพลง FEVER นั่นเองนะทุกคน
Fever อุ้ยตายแล้วเราดูแล้วเราจะเป็นไข้ไหมอะไข้ใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มือเรื่องมาต่อกันหรือเปล่าไม่รู้นี่คือเห็นในทวิตแค่แบบแวบๆแล้วเวลาที่ใครจะ spoil อะไรก็ต้องรีบเลื่อนหนีเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ เออ <laughs> ทำไมขึ้น เจ้าชายจังเลยอะ ทำไมคนอื่นวิ่งแล้วฮีซึงไม่ได้วิ่งอะ เอาวิ่งละตอนนี้วิ่งทุกคนละ เอ๊ะ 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 ทำไม เอ๊ะ
เขินงานสายตาดูดีๆเขิน
ดูตอนต้นไม่คิดว่าเพลงจะเป็นโทนนี้เลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ เกี่ยวอะไรกับสร้อยนั้นเป้าอ่ะ
แต่คนที่คาบสร้อยเหมือนมีแค่ซึงฮุนว่า
너 때 문에 온몸이 타 올라
เอ้ยซองฮุนซองฮุน
너 때문에 심장이 목말라 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어 밀어내도 내 안에 타올라 재가 돼도 불꽃이 피어나 Like a fever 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 널 안고 싶어
โอ้
널 안고 싶어. Don't stop. เกี่ยวอะไรกับสร้อยนั้นเป้าอ่ะ
แต่คนที่คาบสร้อยเหมือนมีแค่ซึงฮุนว่า
너 때 문에 온몸이 타 올라
เอ้ยซองฮุนซองฮุน
너 때문에 심장이 목말라 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어 밀어내도 내 안에 타올라 재가 돼도 불꽃이 피어나 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어.
รู้สึกค้างคา somehow อ่ะเหมือนมี story อ่ะแต่ฉันก็แบบไม่ get ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคืออาจจะด้วยความที่โทนเพลงอ่ะคือเอาจริงๆตอนเริ่มต้นมาเราไม่คิดว่าโทนเพลงจะมา feel ลุ่มหลงขนาดนี้แหละคิดว่าจะเป็น feel ระทึกอ่ะคือนึกออกเปิด MV มาดูระทึกขวัญมากคือเรารู้สึกว่าดนตรีมันต้องเป็นแบบหลอนๆมีความระทึกขวัญอะไรประมาณนี้บ้างแต่เนี้ยคือ groove มามันค่อนข้างจะแบบว่าตีกลางๆมีความแบบว่าลุ่มหลงปนกับแบบว่าจังหวะที่สบายๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะคือโอเคเนี่ยอาจจะฟังเพลงเพลินไปนิดหนึ่งดูท่าเพลินไปแล้วก็ลืมคิดว่ามันต้องมี story อะไรแน่ๆเลยแล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรออกมาเลยแต่ว่าอย่างแรกก็คือสงสัยว่าทำไมฮีซึงถึงไม่พ้นคนเดียวเราก็โดนดึงเข้าไปแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ฉากส่วนใหญ่ของฮีซึงจะนอนอยู่ที่เตียงหรือเปล่าโดนกักขังหรอหรือว่าอะไรยังไงแล้วสร้อยที่ไปพันอยู่ที่หัวใจหรือเขาไม่ใช่แวมไพร์แวมไพร์ไม่ได้ตายแล้วหรอหรือว่าไงคือพี่ไม่แน่ใจว่าปกติแวมไพร์หัวใจเต้นไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือเป็นสร้อยที่ไปพันธนาการใจไว้แต่ว่าจำได้ว่ามันจะมีช็อตที่เหมือนนิกิปล่อยสร้อยปะแล้วสร้อยก็ตกไป ที่ปากซองฮุนแปลว่าสร้อยนั้นคือหลุดเข้าไปข้างในแล้วก็ไปพันธนาการหัวใจอะไรไว้อย่างนี้หรอแล้วล็อกใจไว้ยังไงหรือเพราะว่าเธอทำให้ฉันแบบลุ่มหลงเหมือนเป็นไข้หรืออะไรอย่างนี้หรอคืออารันอธิบายหน่อยคือตอนนี้พี่งงแบบคำถามในหัวเยอะมากอะ
สำหรับเรานะ story มันมีแค่ตอน1นาทีก่อนเริ่มเพลงที่เป็นหนีแล้วแบบเหมือนฮีซึงหลุดออกมาไม่ได้แล้วก็ตอนที่เรื่องสร้อยสำหรับนอกนั้นอะเรารู้สึกเหมือนเขาขายความ aesthetic อะส่วนใหญ่มันเน้นไปทางนั้นมากกว่าแล้วก็ซีนที่ชอบอะจะชอบเป็นซีนที่เป็นนิกกี้กับซองฮุนเต้นอะตรงนั้นอะชอบมากแต่ว่ายังไม่ได้ดูไลฟ์นะคิดว่ามันน่าจะดีมากเลยแหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาหาเพื่อนๆนะคะ
이제 뭐 할지 상상이 돼요. 오, 잘한다.
หลังจากที่ได้ไปดูไลฟ์มานะคะบอกเลยว่าดิฉันแทบเป็นลมค่ะ พูดก่อนเลยพอเห็นไลฟ์แล้วอะเราเสียดายนะน่าจะใส่ซีนเปิดอะของเจคอะเข้าไปใน MV เรารู้สึกว่ามันควรมีอะแล้วก็ใน MV ไม่รู้นี่รู้สึกไปไหมแต่เรารู้สึกว่าซีนเจคอะน้อยแอบอยากเห็นน้องเยอะนิดนึงไม่รู้อะเฉลี่ย airtime ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับเราถ้าเพลงเนี้ย
คืออารมณ์ตรงถ้าดูในไลฟ์อะพี่รู้สึกว่าตรงฉากด้านหลังอะมันยังเป็นแบบ feel แบบแวมไพร์ตอนที่ดูใน MV อะพี่พูดตามตรงว่าตอนที่อ่านมาว่าเฮ้ยมันเป็น feel แวมไพร์นะแต่พอพี่ดูใน MV อะพี่ยังอาจจะไม่ค่อยรู้สึกถึงแวมไพร์ที่ชัดเจนเท่าไหร่อะแต่มารู้ว่าเป็นแวมไพร์ตรงไลฟ์เนี่ยแหละเพราะว่าฉากหลังคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยแบบได้มากเลยอะไรอะอย่างที่รันพูดอะจริงคือพี่เสียดายหลายๆท่าเต้นอะไม่ได้เอามาใส่ใน MV แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการที่จะแบบ MV ซูมไปที่แต่ละคนแบบใกล้ๆมากกว่าหรือเปล่าคือคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบวงนี้มี performance ที่เจ๋งเลยอาจจะอยากจะซูมไปที่คนให้แบบว่ามาเห็นความหล่อของแต่ละคนมากขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่บอกตามตรงว่าคนที่สะดุดตาเรามากคือฮีซึงไม่ใช่แค่แบบใน MV ที่มันมีซีนเขาออกเยอะนะแต่ว่าตอนที่แบบแสดงบนเวทีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า somehow แบบเขาแบบดึงดูดเราแบบมากๆแล้วแบบมีเสน่ห์แบบมากๆเลยอย่างเงี้ยส่วนลายเต้นเนี่ยก็พูดแบบว่าชอบลายเต้นของนิกกี้มากแบบยิ่งตอนมาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาแบบ present การเต้นอะมันออกมามัน outstanding มากๆสำหรับเราส่วนตัว เพลงโดยรวมเอาจริงๆอะเราไม่ได้ expect ว่าชุดในการใส่ขึ้นเวทีจะเป็นชุดแนวนั้นอะเพราะว่าเพลงค่อนข้างจะมีจังหวะช้าแต่ชุดก็คือเหมือนชุด Drunk Days เลย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะแบบต้องการให้แบบมีความแบบต่อเนื่องเลยใช้ชุดประมาณนี้หรือต้องการจะยึดเป็นธีมเด็กหนุ่มด้วยอะไรเงี้ยเพราะเอาตามตรงแล้วว่าเพลงก็ vibe แอบค่อนข้างโตอยู่แต่ด้วยชุดที่แต่งอะแล้วพอมาบวกกันนี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาว่ายังมี vibe เด็กหนุ่มอยู่คือโดยรวมอะนั่งดูดูไปแล้วก็พอซูมหน้าไปแต่ละคนว่าอุ้ยน้องหล่อจังอุ้ยน้องก็หล่อจังอุ้ยคนนี้ก็หล่อจังอุ้ยหล่อไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ เอา ส่วนตัวนี่ชอบ Drunk Days มากกว่า ไม่รู้สิมันอาจจะรอดูตรงนั้นแล้วแบบเนื้อหา MV มันค่อนข้างจะ peak อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าอันนี้มัน soft กว่ามั้งแต่ก็นั่นแหละคืออันนี้มันไม่ใช่เพลงโปรโมทหลักใช่ปะล่ะเขาน่าจะต้องการนำเสนออะไรมากกว่าการนำเสนอเรื่องราวเหมือนใน MV 2 อันแรกที่แบบเคยดูกันมาอะไรเงี้ยอยากอ่านวิเคราะห์แบบคนอื่นมากๆเลยอยากรู้มากๆอะว่าแบบ story ที่มันเกิดขึ้นอะคืออะไรพูดตามตรงว่าด้วยสมองอันน้อยนี้ของดิฉันแล้วดิฉันไม่สามารถ figure out ได้ว่าเรื่องมันแบบเป็นยังไงแล้วตอนนี้เหมือนแบบลุ้นมากทุกคนนึกออกปะเหมือนเราไปดูหนังเรื่องนึงอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยหนังมันสนุกมากแต่แบบว่าเราโง่เกินไปแล้วเราไม่ get ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเราต้องการแบบหาผู้เชี่ยวชาญในการอธิบายเพื่อให้เราแบบหายกังขา
ไม่ใช่อะไร เป็นเหมือนพี่ทีน่าเลย ไม่ใช่สายวิเคราะห์ขนาดนั้นอะแล้วสำหรับเราอย่างที่พูดไปเมื่อตอนดูเสร็จเลยว่าเรารู้สึก MV เนี้ยเขาขายความ aesthetic แต่หนูดีใจนะที่พี่ทีน่าชม <laughs> น้องฮีซึง main ไง main ดิฉันเองค่ะ แต่นั่นแหละเรารู้สึกว่าน้องทุกคนมีพัฒนาการที่ชัดขึ้นมากๆ แล้วก็อย่างที่เคยพูดตั้งแต่ตอนคลิป Given Taken แล้วอะเรารู้สึกอีกคนที่มีเสน่ห์คือเจ
เออฉันพูดได้ไหมฉันรู้สึกว่าฉากเจน้อยเกินไปมันไม่จุใจสำหรับฉันอะ
บอกไงมันเฉลี่ย airtime ไม่เท่ากันรอบเนี้ย
ฉันอยากเห็นเจเยอะกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงมันแล้วแต่ด้วยมั้งว่าแต่ละเพลงอ่ะเขาต้องการให้ใครดำเนินเรื่องในแง่ไหนหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าอย่างตอนเปิดมาก็เปิดด้วยน้องจองวอนใช่ปะล่ะแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าดูในหลายๆวงอ่ะบางทีเพลงเนี้ยคนนึงเด่นสมมติอ่ะเพลงที่1
ใช่ใช่
A เด่นแล้วอยู่มาเพลงที่2ปุ๊บอ่ะเนื้อเรื่องมาอาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วเขาอาจจะให้ B เด่นขึ้นมาหรืออะไรประมาณนี้พอไปเพลงที่3เอ้ย A อาจจะกลับมาพอเพลงที่4เอา C มาเฉยหรืออะไรประมาณเนี้ยเราเลยคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่คอนเซปต์ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยและอย่างที่เราบอกว่าไฟเพลงเนี้ยค่อนข้างโตแล้วฮีซึงอ่ะเขาโตสุดเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะดึง inner ตรงเนี้ยออกมาได้ดีที่สุดแล้วด้วยความสามารถด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นแบบไม่อะไรนะแต่ด้วยความที่ไฟมันเป็นผู้ใหญ่เราเลยรู้สึกว่าคนที่โตสุดอาจจะสามารถที่จะ present ออกมาได้ดีกว่าคนที่เด็กกว่าหรืออะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้นะคะผู้คุณลองคิดดูนะในอนาคตอะสมมติว่าผ่านไป3ปีแล้วเพลงนี้กลับมาแสดงอีกรอบคุณจะได้ vibe ที่ต่างกว่าเดิมแน่นอนซึ่งเรารอดูนะเราคิดว่าในอนาคตเราอยากดูว่าถ้าให้เด็กๆ ENHYPEN อะมา perform เพลงที่แบบตั้งแต่ช่วงเดบิวต์อีกรอบมันน่าจะได้ vibe ที่แบบเป็น vibe vampire ที่โตแล้วอะคุณมันต้องดีมากๆแน่เลยอะ
โอ้ย มาถาม ENGENE แบบหนูวิธีน่ารอ รอสิคะ รออะไร รอดูต่อไปค่ะ นั่นแหละ ยังไงก็อย่าลืมไปปั่น MV ให้น้องๆด้วยนะคะ เพลง FEVER สามารถดูได้ที่ช่อง Hype Label นะคะ
Cause you are my girl, you are the one.
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
ENHYPEN
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
ENHYPEN
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
ENHYPEN
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้ซึ่ง
ในนามของสายการบิน
แอร์หาทำ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ยังอยู่ปะเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ดีป่ะ โดนแวมไพร์ดูดเลือดไปแล้วหรือเปล่า
Fever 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 fever.